อีกแต้มนะครับ ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียครับเพราะว่ามันเข้ามาทั้งคู่บินขึ้นบินลง ครับเดี๋ยวถ้าไงเก็บนกก่อนครับเดี๋ยวมีไม้ตัวไปครับนกขึ้นดีครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ออกต่อก็เอานกมาขึ้นไว้หน้าบ้านครับ พอดี ติดเฉลยแล้วครับตอนนี้ เจ้าหนึ่งทำได้แล้วครับแต้มที่สองนะครับ ของฤดูกาลนี้ครับ ไปลูกไป นี่ครับเดี๋ยวเอาลงด้วยกันครับ นี่ครับ เสาไฟนะครับเจ้าหนึ่งก็เรียกอยู่ครับ พอดีนั่งซักผ้าอยู่ครับ เห็นนกตัวนี้มันคึกหลายวันนะครับตัวนี้ ก็เลยตอนเช้าก็เลยเอาเจ้าหนึ่งใส่แล้วก็ ขึ้นไว้ก็ ซักผ้าครับ มองมาก็เลยเห็น เจ้าหนึ่งเรียกอยู่ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ปีทำไมเดี๋ยวนี้นกที่ปีปล่อยไปไม่กลับมาหาเราเลยเนี่ย
ไม่กลับแล้วลูก เดี๋ยว เอานกลงก่อนครับ ค่อยว่ากันต่อครับ มีบัวแต้มเลยครับเนี่ย ใช่หรือเปล่าเนี่ยนกเขาปล่อยมาหรือเปล่าไม่รู้เขาช่วย ทำไมขนเป็นนี้ลูก นี่ครับ เอาลูกเอาถือก่อนถือก่อนอ่ะถือกล้องไว้เดี๋ยวพ่อปลด พอดีพ่อเห็นบัวแต้มมันเนี่ยถือตรงๆนะลูก นกคนปล่อยมาหรือเปล่า เดี๋ยว
แม่ อีหานี่ก็ตกใจ
นี่ นี่มีบัวแต้มเลยเต็มตูดเลยเนี่ยลูก นี่ไง
เต็มตูดเลย
นี่ไงลูก
ครับ
นี่
โอ้ยน่ารักจัง
นก ไม่ปล่อยหรอกมั้ง เลอะขี้โคลนอยู่
เฮ้ย
มันดิ้นนะลูกเนาะไม่เกี่ยวหรอกเนาะ
เออไม่เกี่ยวของของเขา เราไม่ต้องไปสนใจเลย
<laughs> ใช่เหรอ ไปเอาปิดกล้องปิดกล้องโอเคครับหมานแล้วครับวันนี้หมานแต่เช้าเลยวันนี้
ตะกร้าใส่นกครับ
หมานแต่เช้าเลย
เออเดี๋ยวกลับบ้านไปนู่นละ บ๊ายบาย
นี่ครับแล้วครับเอา bye bye หน่อยยกมือ bye bye หน่อยลูก bye bye มาแล้วครับ เดี๋ยวเอาขึ้นไว้ใหม่ครับเดี๋ยวไปซักผ้าต่อ <laughs> กลัวอะไรเนี่ย โอเคครับ มาแล้ววันนี้มาแต่เช้าแล้วเดี๋ยวไปขึ้นไว้ก่อนเดี๋ยวไปซักผ้าต่อลูก ไป นี่ครับขึ้นไว้ตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปซักผ้าต่อ ไปลูกไป
นกแม่งคอหักแล้ว
ไป
นกคอหักแล้ว
เออทางเฮ้ยมาแล้วมาแล้วลูกนั่นน่ะมาแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมบินมาแล้ว เห็นนะ ไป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 ออกมาก่อนออกมาก่อน ไปลูกไป นี่นกเขาขึ้นแล้วครับเนี่ยนะสายไฟนะครับ โอเคครับโอเคครับ ไปลูกไป นี่ครับ นกเขาชวามาเหยียบก่อนครับ พะเนียดลั่นไปเลยครับ เดี๋ยวขึ้นใหม่ครับ ส่วนนกเขาก็โน่นครับอยู่โน่นเสาฟ้าต้นโน้นครับ โน่นอยู่ไกลๆนะครับ ไปเรียกอยู่ตรงโน้นครับ ไม่เป็นไรครับขึ้นทิ้งไว้ ยังไงก็ต้องมา ถ้าเกิดว่านกเขาคึกจริงๆโอเคครับเดี๋ยวขึ้นใหม่ หาลูกอ่ะ ไป หลังจากเอาขึ้นไว้แล้วก็ ไม่มีนกมาเข้าร่วมครับ ยังเอาลงครับย้ายครับย้ายใหม่ครับอันนี้เอาจริงแล้วครับ เสร็จภารกิจแล้วครับ ว่าจะออกไปสัก สองไม้ครับ เดี๋ยวนกลงก่อนครับ ครับ ไม้ที่สองครับวันนี้ครับ ลองดูจะมีนกเข้าไหมครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันครับ นี่ครับ เจ้าหนึ่งจะมีแต้มที่สองไหมครับหลังจากเมื่อเช้านี้ ซักผ้าเสร็จ มีอยู่แต้มครับ เอานกป่าเข้ามาแล้วครับ นี่ครับเรียกแล้วครับ เจ้าหนึ่งเรียกแล้วครับ อ่าถ้ายังไงค่อยอัปเดตครับผม ตัวนี้ฉลาดมากเลยครับไม่ยอมเข้าข้างหน้าแล้วครับเข้าแต่ข้างหลังอย่างเดียวแล้วครับเล่นกันเป็นชั่วโมงแล้วครับเนี่ย แต่เก่งมากเลยครับตัวนี้ ตัวอื่นเข้ามาใกล้ไล่คูดีหมดเลย อ่ะจะเป็นยังไงครับผมก็ไม่ยอมหนีเหมือนกันนะครับ แต่เสียงใสมากเลยครับตัวนี้ ถ้ายังไงก็ ก็ต้องไปกันข้างหนึ่งนะครับ เจ้าหนึ่งก็เรียกเบามากเลยครับ ตัวนั้นก็ขยับไปขยับมาแต่ไม่ยอมเข้าข้างหน้าเลย เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์ หลังจากเล่นกันมาเป็นชั่วโมงครับตัวนี้ ตัวอื่นเข้ามาเนี่ยไล่คูหนีหมดเลยครับ ดุมากเลยครับตัวนี้ต้องเลี้ยงครับ เสียงใสเหมือนเสียงนกบ้านนะครับ นี่ครับ ตัวอื่นบินเข้ามาไล่คูหนีไล่คูหนีแต่ไม่ยอมเหยียบสักที นี่ครับเหยียบแล้วครับ นี่ครับ โอ้เหนียวมากเลยครับ อืมตัวนั้นอยู่นี่ ยังอยู่ตัวนั้น สงสัยคู่เขามั้งตัวนั้นอยู่ในต้นไม้ครับ เล่นกันนานมากเลยครับโอ้ตัวนี้ อาจารย์สีหนุ่มก็โทรมาหลายรอบแล้ว บอกว่าใจเย็นใจเย็น เขาได้สามแต้มแล้วนี่ยังไม่ได้เลยครับเนี่ยเพิ่งได้นะครับ กับเมื่อเช้านี่แหละครับ ก็สองแต้มครับรวมกัน ว่าจะเอาไปขึ้นตัวโน้นอยู่ เสาโน้น นกคึกมากเลยครับวันนี้ เพิ่งมีแดด หลังจากฝนตกมาหลายวัน เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์ หลังจากเล่นกันมาเป็นชั่วโมงครับตัวนี้ ตัวอื่นเข้ามาเนี่ยไล่คูหนีหมดเลยครับ ดุมากเลยครับตัวนี้ต้องเลี้ยงครับ เสียงใสเหมือนเสียงนกบ้านนะครับ นี่ครับ ตัวอื่นบินเข้ามาไล่คูหนีไล่คูหนีแต่ไม่ยอมเหยียบสักที นี่ครับเหยียบแล้วครับ นี่ครับ โอ้เหนียวมากเลยครับ อืมตัวนั้นอยู่นี่ ยังอยู่ตัวนั้น สงสัยคู่เขามั้งตัวนั้นอยู่ในต้นไม้ครับ เล่นกันนานมากเลยครับโอ้ตัวนี้ อาจารย์สีหนุ่มก็โทรมาหลายรอบแล้ว บอกว่าใจเย็นใจเย็น เขาได้สามแต้มแล้วนี่ยังไม่ได้เลยครับเนี่ยเพิ่งได้นะครับ กับเมื่อเช้านี่แหละครับ ก็สองแต้มครับรวมกัน ว่าจะเอาไปขึ้นตัวโน้นอยู่ เสาโน้น นกคึกมากเลยครับวันนี้ เพิ่งมีแดด หลังจากฝนตกมาหลายวัน อ่ะแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเอานกลงก่อน นี่ครับ กว่าจะได้ตัวครับโอ้โห แทบแย่ครับนกต่อ น้ำหมดเป็นกระป๋องครับ ครับ เหนียวมากเลยตัวนี้โอ้ฉลาดมากเลยครับ ดุมากเลย นี่ครับ เอาเก็บนกก่อนครับ ครับ เหยียบชันไปแล้วครับ เหยียบคอนนะครับนกดุมากเลยครับวันนี้ นู่นครับ อ้าวนกกระปูดมาอีกตัวนี้ อ้าวบินลงมาแล้ว สองตัวแล้วครับวันนี้ อ้าวเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ คูใส่กันอยู่ครับอยู่หน้าบ้านเขาไม่อยากถ่ายมากครับ เกรงใจเขา เรียบร้อยตัวหนึ่งครับไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียครับเพราะว่ามันเข้ามาทั้งคู่ครับ เกือบจะแพ็คคู่แล้วครับ อีกแต้มนะครับ ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียครับเพราะว่ามันเข้ามาทั้งคู่บินขึ้นบินลงครับเดี๋ยวถ้าไงเก็บนกก่อนครับเดี๋ยวมีไม้ตัวไปครับนกขึ้นดีครับซอยนี้ โอเคครับ ไอ้เจ้าตัวนี้รักการมากเลยครับมาขันบนหัวนะครับ ส่วนนกขึ้นไว้นู้นสายไฟตรงโน้นครับ นี่ครับใกล้ๆนี่ครับ เอาลองดูครับเจ้าหนึ่งจะดึงไปได้ไหม โอเคครับ ตีตะไลไปนู่นแล้วครับนี่ตัวนี้มาแทนแล้วนี่ครับ นี่ครับ ตัวนั้นไปนู่นแล้วครับตัวนั้น ตีตะไลแล้วครับขึ้นบนแล้ว เข้าป่าไปเลยครับ <laughs> ฮะ แล้วแต่ครับ ตัวไหนดวงดีก็ตัวนั้นแหละครับ นี่ครับตัวนี้มาแทนนะครับ โอเคครับวันนี้นกเยอะเลยครับนกขึ้นเยอะมากเลยคึกมากเลยครับ โอเคครับ ครับผม วันนี้สรุปคลิปครับ เจ้าหนึ่งทำได้ สองแต้มครับ เมื่อเช้านี้ไม่รวมนะครับเมื่อเช้านี้ก่อนออกต่อครับขึ้นไว้เฉยๆครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับเพราะว่า เพิ่งถ่ายขนเต็มใหม่ๆครับลองออกดูขึ้นดู เมื่อเช้านี้ก็ใจคอไม่ดีเหมือนกันครับนึกว่า จะไม่เล่นแล้วครับช่วงเช้าๆนะครับ หลังจากได้แต้มแรกที่หน้าบ้านนะ พอพอออกไปข้างนอกทีนี้ ขึ้น เงียบเหมือนจะไม่เล่นเหมือนจะอะไรเล่นก็เล่นแค่ พอได้มีเสียงพอได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างนกป่าก็ เยอะลุมเล้าอยู่ครับ แต่ผลสุดท้ายสายมาสายมาก็เริ่มเล่นทุกไม้แล้วทีนี้ก็ ถือว่าโอเคครับ ปกติจะได้เยอะกว่านี้หรอกผมว่าเพราะว่าอันนี้มัน เกรงใจเขาครับหน้าบ้านเขาก็เลยไม่กล้าขึ้นเท่าไหร่ครับ นกเขานี่ก็แปลกนะชอบอยู่ตามบ้านคนอย่างเงี้ย ตามป่าตามอะไรจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีครับ แต่ถ้าอยู่แถวหน้าบ้านคนรวยอะไรอย่างเงี้ย มันจะเยอะ เท่าที่สังเกตนะก็เลยเราก็เลยไม่กล้าขึ้นมัน ฮะสรุปแล้วก็ สองแต้มครับ ก็ยังไงก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับเพราะว่า ช่องน้องใหม่ครับเพิ่งหัดเล่นทำคลิปครับอาจจะไม่ชัดเจนภาพและเสียงครับแต่ก็ขอขอกำลังใจครับ แค่นี้ครับบ๊ายบายครับหนึ่งโอเคทำได้ดีที่สุดแล้ว ครับสวัสดีครับ